คือน้องมาเปิดใจนี่แบบใด คือน้องแบบจั่งใดแบบพร้อมที่จะอ่าสละโสดเลยบ่หรือว่าเปิดใจแบบอยากได้คนโอ้คนลมซื่อๆน้องล่ะ
แบบสละโสดเลย
แบบสละโสดแบบอยากได้มาเป็นผัวเป็นเมียเลย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวศิลาดโมสุขุสุคนเนาะ อ่าบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะสิเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาอ่าชมคลิปบ่าวศิลาดแล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทุกคนเนาะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวศิลาดแล้วก็จะบ่ได้ผิดพลาดอ่าคลิปสาวโสดคนต่อไปนั่นแหละทุกคนเลยอ่ะก็คือมื้อนี้ทุกคนเนาะบ่าวสัตว์ก็ได้มาเปิดใจสาวโสดอีกแล้วทุกคนเนาะอ่าหลายๆคนอาจจะรู้จักกันแหละเพราะว่าสาวโสดคนนี้ก็เป็นน้องใบหม่อนแหละทุกคนเลยอ่ามื้อนี้บริษัทก็มาหาเพิ่นหั้นแหละเนาะก็มาเปิดใจให้ เอฟ ซี ผู้ที่ยังบ่รู้จักทางน้องใบหม่อนแล้วก็ยังบ่เคยเห็นน้องใบหม่อนทุกคนเนาะว่าเพิ่นการที่เพิ่นมาเปิดใจนี่เนาะว่าเพิ่นนี่พร้อมที่จะสละโสดเลยบ่หรือว่าอยากได้คนโอ้ลมซื่อๆทุกคนเนาะมื้อนี้บริษัทก็สิมาถามชี้แจงให้ชัดเจนไปเลยทุกคนเลยไปเพื่อบ่ให้ไปเสียเวลาของหนุ่มโสดหลายๆคนที่อยากรู้ก็เข้าไปหาทางน้องเพิ่นอ้าวก็โอเคทุกคนเนาะตอนนี้ก็ทางบริษัทก็มาหาสาวโสดอีกแล้วทุกคนเลยอ่ะหลายคนก็อาจจะรู้จักเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่าบ่าวแซดมามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกทุกคนเลยก็สิมาหาหาในนาม เอฟ ซี ผู้ที่ยังบ่รู้จักน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะโดยอ่ะสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
อืมคือนบงามแท้เนาะบัดนี้อ่ะนบงามคือเจ้าของแล้วทุกคนเลยชื่อว่าแนวใดน้องล่ะ
อ่า ชื่อใบหม่อน
ชื่อใบหม่อนเนาะ
โดย
อายุจักปีแล้ว
อายุสิบแปดปีปีหน้าก็สิบเก้า
อายุสิบแปดปี ปีหน้าสิบเก้าปีหน้าอีกบ่กี่เดือนเด้เนาะ
โดย
แม่นบ่
แม่น
แล้วเดือนใดจัง
อ่า เดือนหนึ่งวันที่สอง
เดือนหนึ่งวันที่สองแม่นวันเกิด
แม่น
อืมมีแล้วบ่คนที่จัดวันเกิดให้
บ่มี
อยากมีอยู่บ่อยากมีคนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่บ่
อยาก
อยากมีเนาะ <laughs> อ่ะก็คือคือน้องนี่เป็นเป็นสาวโสดเนาะ
โดย
อ่าเคยเห็นน้องนี่อ่าถ่ายคลิปเปิดใจเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
อ่ะมื้อนี้ทางอ้ายมาก็อ้ายสิมาแนะนำแบบเออถ่ายทำให้ เอฟ ซี ผู้ที่ยังบ่รู้จักน้องหั้นแหละคือน้องมาเปิดใจนี่แบบใดคือน้องแบบจั่งใดแบบพร้อมที่จะอ่าสละโสดเลยบ่หรือว่าเปิดใจแบบอยากได้คนโอ้คนลมซื่อๆน้องล่ะ
แบบสละโสดเลย
แบบสละโสดแบบอยากได้มาเป็นผัวเป็นเมียเลยอืมคืออายุน้องอายุสิบแปดแม่นบ่ตอนนี้
แม่น
ก็ปีหน้าจะได้สิบเก้าก็คือแบบพร้อมเลยเนาะ
โดย
อืมอ่ะอ่ะแล้วคนที่แบบว่าสิมาเป็นคู่คิงหรือว่ามาเป็นคู่ชีวิตน้องนี่ต้องเป็นคนแบบใดน้องล่ะ
เป็นคนแบบใดก็ได้ ขอแต่แบบบ่ เขาบ่มักคนสูบยา
บ่มักแต่สูบยาอย่างเดียวบ่
แม่น
มีอย่างอื่นอยู่บ่มีบ่นอกจากสูบยาบ่มีแม่นบ่
บ่มี แม่น
อืม แต่เป็นจั่งใดเห็นเปิดใจมาหลายหลายช่องหลายคลิปเนาะ มีแล้วแฟน
ยัง
ยังบ่มี แต่ว่าคนแชตคนลมมีบ่
มี
มีอยู่แต่ก็ยังบ่บ่แม่นสำหรับตัวน้องบ่หรือว่ายังตัดสินใจบ่ได้
แบบ แบบคุยก็บ่ได้หลายนะ สามสี่คนนี่ หาคุยได้สองสามมื้อจั่งซี้นะ
อ๋อ
ก็ยังบ่ฟ้าวตัดสินใจ
โดยโดยอ่าแม่นแม่นแม่นถ้าเจอปุ๊บก็สิตัดสินใจปั๊บนี่เราก็อ่าบ่ร้อยเนาะ
แม่น
บ่ร้อยอ่าทั้งอ้ายเพิ่นแหน่แล้วก็ทั้งตัวเราเองแหน่เนาะ
แม่น
ว่าผู้ชายคนนั้นนี่สิเป็นคู่เราบ่หรือว่าอ่าตรงตามสเปกเราบ่เนาะอืมอือและสำหรับน้องใบม่อนนี่ถ้าว่าอยากได้ผู้บ่าวหรืออยากได้แฟนนี่มักคนอายุน้อยหรืออายุหลายน้องหล้า
เอ่อ เอาคนซาวปีหาเจ็ดสิบ
ซาวห้าเจ็ดสิบป๊าก็สิเอาสูงแท้น้องหล้าเจ็ดสิบปีน้องน้องคบหาได้อีหลีบ่น้องเคยเห็นแล้วติคนอายุเจ็ดสิบปีว่าเฒ่าส่ำใด
เคย
เคยเห็นแล้วแม่นบ่
แม่น
ในความส่วนตัวนี่มักคนอายุหลายอยู่แล้วแม่นบ่นี่
แม่น
อ๋อเป็นจั่งใดคือว่ามักผู้อายุหลาย
แล้วก็ แบบรู้สึกว่าเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วก็เบิ่งคือสิแบบเบิ่งแยงเราได้ซี้นะ
อืมว่าเพิ่นนี่จะเบิ่งแยงดูแลเราได้เนาะเพราะว่าเพิ่นนี่มีอายุหลายกว่า
แม่น แม่น
อ่าเคยผ่านประสบการณ์มาก่อนเนาะ
แม่น
อืมก็แน่นอนเนาะแบบอ่าอายุที่น้องว่าเพิ่นอาจจะเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายอยู่แล้วเนาะแต่น้องก็บ่ติอยู่แล้วติแม่นบ่
แม่น
อืมอือๆรุ่นราวคราวเดียวนี่บ่มักบ่หรือว่าแนวใด
รู้สึกว่าแบบเว้าบ่ถูกปากถูกคอกันหั้นนะ
อืมแบบวัยรุ่นวัยรุ่นคือกันแม่นบ่
แม่น
อาจจะมีการตบตีกันอีกแม่นเนาะ
แม่น
เอออือๆก็เลยต้องมักคนที่มีอายุหลายกว่าเนาะ
แม่น
อืมและถ้าสมมุติว่าคนที่มีอายุหลายกว่าแบบว่าหน้าที่การงานเดะน้องหล้าแบบเจ้ามักผู้ชายแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบใด
เวียกเฮ็ดงานแบบใดก็ได้หั้นนะ
ขอแต่มีเงินเดือนกินแม่นบ่แล้วขอแต่มีเงินแบบมาดูแลครอบครัวเราได้อันนี้แม่นบ่
แม่น
เรื่องงานเรื่องงานหยังบ่บ่เกี่ยวเนาะ
แม่น
อืมขอแต่ว่าบ่ผิดกฎหมาย
แม่น
หรือผิดกฎหมายก็ได้บ่
โอ๊ย บ่เอานำ
<laughs> บ่เอานำตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ
เขาบ่เกี่ยว
<coughs> อ่าโอเคคือว่าแหละทุกคนเลยคือน้องว่าเรื่องหน้าที่การงานฝ่ายชายจะแนวใดก็แล้วแต่แต่ว่าขอให้มั่นคงเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
อ่าดูแลครอบครัวได้เนาะว่าซั้นซะอืมอือแล้วแบบใดถ้าว่าแบบได้คู่คิงแล้วนี่เพิ่นอยากได้น้องไปอยู่นำนี่สะดวกไปอยู่บ่
ก็ถ้าให้แม่เฒ่าแบบหายดีก่อนซี้นะ
แม่เฒ่าเป็นหยัง
แม่เฒ่าเพิ่นบ่สบาย
แม่เฒ่าบ่สบายอืมแสดงว่าทุกมื้อน้องเป็นคนดูแลแม่เฒ่าบ่ตอนนี้หรือว่าจั่งใด
เพิ่นโซ แม่น
อ๋อโดยนอกนอกจากน้องแล้วมีไผอีกที่ดูแลแม่เฒ่าทุกมื้อนี้
อ่า ก็มีน้องแล้วก็หลาน
อืม
แล้วก็
โดย
อยู่เรือนในเรือนก็มีสี่คน
ๆสี่คนเจ้าเป็นลูกที่เท่าใดเจ้านี่
อ่า เป็นลูกกก
เป็นลูกกกเลยมีน้องบ่
มีน้องผู้หนึ่ง
มีน้องผู้หนึ่งเนาะอืมโดยโดยทุกคนเลยอ่ะก็คือว่าแหละถ้าว่าอยากได้เพิ่นไปอยู่นำเพิ่นก็ต้องดูแลหรือว่ารักษาแม่เฒ่าให้หายก่อนเนาะ
แม่น
ถึงจะไปได้เนาะอ่าถ้าน้องไปก็อาจจะขาดคนดูแลเพิ่นหั้นแหละ
แม่น
อืมอือๆ
ยังบ่มีคนเบิ่ง เบิ่งเลาจั่งซี้นะ
โดยโดยโดย
ย้านเลาเป็นหยังมาหรือว่าล้มมันยาก
อืมเพิ่นอายุหลายปานใดแม่เฒ่าน่ะ
ประมาณห้าสิบเข้าหกสิบแล้ว
ห้าสิบสิเข้าหกสิบเนาะอืมโดยโดยโดยและอ่าคือคือน้องนี่เปิดเปิดใจมานี่ก็คิดไว้บ่ว่าต้องแบบมีสเปกแบบใดผู้ชายมักคนแบบใดหน้าตาแบบใดหั้นนะความสูงความหยังแบบใดหั้นนะ
หน้าตาคือบ่ได้อันนั้นเลย แบบมักคนสูงกว่าซี้นะ
มักคนสูงกว่าเนาะหน้าตาบ่เกี่ยวขอแต่คนสูงกว่า
แม่น
น้องสูงเท่าใดตอนนี้
สูง อ่า ร้อยห้าสิบเจ็ด
สูงร้อยห้าสิบเจ็ดผู้ที่สิเข้ามาลมต้องสูงร้อยหกสิบขึ้นไป
แม่น
เนาะคนคนต่ำกว่านี่บ่มักบ่
จักแนวใดบ่มัก
<laughs> อันนี้นี่ บ่มักเนาะในความส่วนตัวเราบ่มักอยู่แล้วเนาะเนาะอยากได้คือคนสูงกว่าเวลาอ่าไปออกเดตบ่เดินงานบุญงานหยังนี่มันก็สิอบอุ่นแหน่เนาะถ้าว่าผู้ชายสูงกว่าหั้นนะอืม
แม่น
<coughs> รวมรวมแล้วแต่ว่าสเปกคือน้องว่ามาแหละเนาะข้อมักแหน่แล้วก็ตัวบ่มักแหน่แหละทุกคนบ่มักคือคนสูบสูบยาเนาะแสดงว่าน้องนี่บ่ถูกกับควันยาแม่นบ่
แม่น แบบบ่แม่นบ่ถูก แบบคือบ่มักจั่งซี้นะ
บ่มักบ่เห็นแล้วบ่มักโลดแม่นบ่
แม่น
ถึงสิหน้าตาดีหล่อรวยส่ำใดก็แล้วแต่แม่นบ่ถ้าสูบยานี่คือคือบ่เอาอืมอ่ะนั่นคือนี่คือเราแบบข้อแบบว่าคือเราบ่มักอยู่แล้วเนาะสิเป็นคนใดก็แล้วแต่ก็คือบ่มักโลดทุกคนเลยอืมอือๆเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ปีนี้
แม่น ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเดะ
บ่ข้าวน้ำจำปามาไสน้องหล้า
บ่บ่มีบ่มีนาว่าซี้ซะ มีแต่พ่อแม่เฮ็ดนาอยู่ปากเซ
อ๋อแต่เพิ่นฝากมาให้กินอยู่บ่
ก็ฝากมาให้กิน
อืมโดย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 
ปีนี้บ่ได้ข้าวหลายปีนี้
บ่ได้ข้าวหลายบ่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วว่าเนาะ
แม่น ต้องแบ่งคนที่มาช่วยนำเดะ
อืมแต่ว่ากุ้มกินอยู่บ่
กุ้มกินอยู่
กุ้มอยู่เนาะไคอยู่เนาะอืมเป็นจั่งใดคือช่วงนั้นคือว่าได้ยินน้องรับอุบัติเหตุเซาคักแน่แม่นแล้วบ่
ฮะ ก็บ่ได้ปานใด
ปานใดแม่นบ่ก็แล้วช่วงนี้ก็อ่าระวังแหน่จักหน่อยเนาะอ่าล้มๆรถรางก็หลายทุกมื้อนี้ก็ไปไสมาไสก็ระวังแหน่แต่ทุกมื้อนี้น้องก็ในความส่วนตัวมักเป็นคนมักลิ้นมักเที่ยวอยู่บ่น้องหล้า
บ่ บ่มักลิ้นมักเที่ยวปานใด
บ่แต่ว่าได้ไปอยู่บ่ล่ะ
ก็ได้ไป
ไปอยู่เนาะแต่ว่าบ่บ่แบบว่าทุกมื้อทุกๆคืนเนาะโดนโดนไปเทื่อแม่นบ่ คือน้องบ่ได้เข้าโรงเรียนแหล้วเนาะ
แม่น
อืมโดย
ออกแล้ว
ออกแล้วแต่ทุกมื้อทุกมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่บ่ทุกมื้อนี้
มีแต่เฮ็ดเวียกเรือนอยู่ซาน
มีแต่เฮ็ดเวียกอยู่เรือนอยู่ซานอืมโดยโดยโดยก็ถ้าสมมุติว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เฮ็ดได้อยู่บ่นี่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดได้
เฮ็ดได้บ่เอาแน่ล่ะหมดหมดไตตาน้องออกนะเออเดี๋ยวมันหมดสิเข้าตาความหวานกำลังขึ้นหมดขึ้นแล้วเด้หั้น <laughs> อ่ะเว้าเรื่องหนุ่มๆที่น้องคุยทุกมื้อนี่เนาะเป็นจั่งใดอ่านิสัยใจคอเพิ่นคุยกันทุกมื้อนี้นะ
นิสัยใจคอเพิ่นก็ดี
ดีอยู่แม่นบ่
แม่น
บ่มีบ่แบบคนแบบอ่าส่งข้อความมาเว้ามาร้ายมาด่าเราจั่งซี้มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะอืมแต่ว่าเจอคนแต่ดีดีแม่นบ่
แม่น
ตัดสินใจได้แล้วบ่ตอนนี้หรือยัง
ยัง เพราะหาก็ลมก็ได้แบบบ่หลายหั้นนะ
โดยโดยยังฟันธงบ่ได้เนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
อืมอ้าวมี เอฟ ซี มาใหม่นี่ก็เราก็สามารถแจกเฟซแจก LINE ได้ตัวนี้เนาะมีเฟซมี LINE แม่นบ่
มี
WhatsApp ก็มีบ่
มี
อืมน้องคุยได้ตลอดบ่หรือว่าเป็นเป็นบางช่วงน้องคุยโทรศัพท์นี่
ก็บ่ตลอดเดะ
คือช่วงว่างนี่อาจจะคุยได้แม่นบ่น้องสะดวกว่าได้แชตข้อความบ่หรือว่าสะดวกแบบโทรเลยน้องหล้า
โทรแชตก็ได้
ได้ทั้งสองอย่างเนาะอืมอ่ะลืมถามทุกคนเลยแบบว่าคนที่เข้ามาโอ้ลมกับน้องเพิ่นนี่ต้องเป็นคนทางใดอยู่บ่นี่จำกัดอยู่บ่
บ่จำกัด
ไทยลาวต่างประเทศต่างต่างได้เบิดแม่นบ่
แม่น
อย่างเช่นคนไทยนี่เว้าภาษาไทยนี่เขาเขาน้องเป็นอยู่บ่
เป็น
แบบพิมพ์แบบเขียนได้เบิดแม่นบ่
ได้เบิด
อืมก็สิสะดวกสบายตรงนี้เนาะถ้าหนุ่มไทยสิชวนไปอยู่นำก็คือว่าเนาะคือน้องว่าเนาะต้องดูแลแม่เฒ่าให้หายก่อนแม่นบ่
แม่น
ถ้าสิชวนไปไปเที่ยวดำมื้อดำคืนนี่ไปได้บ่นี่
ดำมื้อดำคืนก็ต้องมีคนไปนำหั้นนะ
ต้องมีคนไปนำแม่นบ่อืมถ้าไปผู้เดียวนี่
บ่มี ถ้าไปผู้เดียวมันก็บ่คือซี้นะ
บ่คือหนึ่งมาก็ห่วงความปลอดภัยตัวเองเนาะเราบ่รู้จักกันหั้นนะอ่าเราก็สิรู้จักกันผ่านโทรศัพท์จั่งซี้แหละอืมอ่ะถ้าไปก็ต้องมีหมู่ทุกคนเลยคือว่าเนาะว่าแต่น้องเคยไปไทยอยู่บ่
แม่น บ่เคยนะ
บ่เคยอีกตัวนี้อันตรายเนาะอ่ะก็ถ้าหากว่ามีผู้ใดชวนไปเที่ยวเนาะอยากพาน้องไปเที่ยวแบบเออกินข้าวกินน้ำก็เอาหมู่ไปนำเนาะหรือว่าญาติพี่น้องไปนำสักคนหนึ่งสองคนน้องหล้าเนาะ
แม่น
เออเพราะว่าเราก็รู้จักกันใหม่ใหม่หั้นแหละ <coughs> จบจากนี้สิออกไปทางใดอยู่บ่เนี่ย
บ่ได้ออกไปเที่ยว มีแต่เมือ
แต่มื้อเรือนอยู่แต่เรือนนำบ่
เอ้า บ่มีคนอยู่เรือนเดะ
บ่มีผู้อยู่นำแม่เฒ่าอ๋อก็คือ
ลุงไปเอายาอยู่สวรรค์
มื้อใดไป
มื้อนี้
มื้อนี้บ่ตอนจักโมงน้องสิไป
เอาไปแล้ว
อ๋อ โดยๆแต่ว่าพ่อกับแม่น้องนี่บ่ได้อยู่นำติบ่ซุมื้อนี้ เพิ่นอยู่อีกเมืองหนึ่งบ่เพิ่นอยู่ไสเกาะ
แม่น อยู่ปากเซ
อยู่ปากเซ คือคือเพิ่นเห็นอยู่บ่ว่าน้องอ่าทางลูกสาวเพิ่นออกมาหาคู่จั่งซี้นะ เพิ่นพร้อมอยู่บ่
พร้อม
แม่พร้อมแม่แม่อยากได้ลูกเขย แม่นบ่หรือว่าแนวใด หรือว่าตัวน้องเองก็อยากมีอยู่แล้ว
อยาก เออ แบบตัวเราเองก็อยากมีอยู่แล้ว
อืมโดยๆๆถ้าเจอคนจริงแบบเออพร้อมที่จะ ซัปพอร์ตหรือว่าดูแลน้องแล้วก็ครอบครัวน้องอีหลีนี่แบบ น้องสิยอมปิดจิตปิดใจให้เพิ่นเลยบ่
ก็ยอม
แล้วก็พร้อมเอามาเป็นผัวเป็นเมียเลยบ่
โดย
คือพร้อมเนาะถ้าว่ามีคนเฮ็ดได้ในส่วนนี้แม่นบ่ ก็แน่นอนเนาะการที่เรารักคู่เราก็อยากได้ผู้ดูแลเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
อ่าผู้ดูแลผู้ซัปพอร์ตหรือว่าผู้แบบ รักเราจริงแล้วก็พร้อมที่จะดูแลครอบครัวเรานำเนาะ อืมแต่ว่าน้องนี่ก็แบบ เพิ่นอายุหลายอยู่แล้วแบบคือเจ็ดสิบน้องว่านี่ เอาได้ฟันธงอีหลีบ่น้องหล้า
ได้
บ่ติว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นหยังติบ่
บ่ติ
บ่ติ แน่นอน
แน่นอน
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ <laughs> บ่แม่นว่าเออเห็นคนเฒ่าแล้วโอ้คือเฒ่าแท้ย้านว่าบ่มักเดะย้านว่า อืมคืออันนี้คือ คือใจน้องนี่มักเองอยู่เนาะว่าซั้นเนาะบ่มีไผบังคับตัวนี้เนาะ
แม่น
อืมอ่ะคือว่าหั้นแหละ ถ้าเจอคนจริง เว้าแล้วเฮ็ดได้เนาะ น้องเพิ่นก็พร้อมที่จะ ปิดใจหรือว่าอ่ะ ยอมแบบคบหาหรือว่าเป็นชู้เป็นแฟนหรือว่าอาจจะเป็นผัวเป็นเมียกันน้องหล้าเนาะ อืมฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่
โดย
โดยโดยโดยอ่ะโอเคเด้อคนเด้อ ทางน้องเพิ่นก็ได้ฟันธงมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหนุ่มคนใดอยากได้อ่าทางน้องใบหม่อนเนาะ อ่าเป็นคู่ชีวิต คือว่าหั้นแหละพร้อมที่จะดูแลหรือว่าช่วยกันหากันสร้างจั่งซี้ก็ได้บ่น้องหล้า
ได้
ได้คือกันเนาะ โดยโดยอ่ะเป็นกำลังใจให้ก็ ให้พบพ้อเนื้อคู่ดีดีพบพ้อไวไวเนาะ เออให้มีลูกเขยให้แม่ไวไวหั้นแหละทุกคนเลย ก็หวังว่าคนที่เข้ามาก็จะจริงใจกับน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ โดยโดยอ่ะโอเคก็สิได้ขอตัวกลับก่อนน้องหล้าบัดนี้เนาะ
โดย
โดยอ่ะสบายด
สีบายดี